เดี๋ยวเราไปเบลเยียมกันเลยจ้า
De eerste schreeuw, er is een baby geboren. Een moeder die kreunt en huilt en lacht. Hij is zo klein, haar kind, het leven begint. De baby groeit zo snel, hij is zo knap. Kijk mama, kijk, zijn eerste stap. Hij kijkt iedereen met grote ogen aan, die rond hem staan. Er straalt hoop, hoop om te leven. In de ogen van ieder kind. Zonder hoop kan je niet leven. Maar je staat ook niet alleen. Er staan vrienden en familie om je heen. Ik hoor kinderen spelen op de straat, zo zorgeloos, vol kattenkwaad. Ze zijn het jonge leven dat verder gaat. De nieuwe hoop.
อืม <laughs> ดนตรีของเรื่อง <laughs> นึกออกทีก็ตีทีอย่างเงี้ย <laughs> เอ๊ะอย่าไปฟังที่เบนเยียมอย่างเลยนะ เออ <laughs> ตีกลองกันนะ นึกออกทีก็ตีที พอนึกไม่ออกก็ลืมตีเลย <laughs> ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> รู้เรื่องไหม <laughs> แต่ครูผู้ใหญ่แปลออกนะ ดูสับไตเติ้ลเอาเนี่ย <laughs> ก็ติดสถานการณ์ทุ่มชีวิตปิดเจดีย์เบนเยี่ยมตอน ความเยี่ยม ยอดแห่งหัวใจและการรอดตายอย่างยอดเยี่ยม โอ้ แล้วมันเกี่ยวอะไรนะ งานทุ่มสุดฤทธิ์ปิดเจดีย์ของเบลเยียมนั้น ก่อนถึงวันคุ้มครองโลก1 สัปดาห์ มีตัวเลขอยู่ที่400 องค์ และช่วงนั้นก็มีคนลบ มีอยู่รายเดียว โอ้ทั้งเบลเยียมมีอยู่รายเดียวนะ จะเป็นเบอร์หนึ่งของเบลเยียมในทุกงานบุญใหญ่ คือกัลยาณมิตรอุดมทรัพย์หนันแดง แต่พอใกล้ถึงวันเข้าสู่สมรภูมิ คนลบปฏิภาณเบลเยียมก็ปรากฏขึ้นมาอีกถึง6 คน ทำให้ตัวเลขที่ทุกคนรู้นั้นจะเข้าเป้า1,000 องค์หรือไม่กลายเป็นทะลุเป้า ถึง 1,250 องค์ โอ้ เพราะนั้นอะไรเยี่ยมๆก็ต้องไปอยู่ที่เบลเยียมนี่นะ คนรบคนแรกก็คือกัลยาณมิตรอุดมทรัพย์นั้นแดงนี่ เราคงคุ้นเคยกับท่านนะจ๊ะ ทั้งชื่อและนามสกุลเนี่ย เพราะว่า ความที่ ท่านใจบุญ นี่จ้า งานนี้จะทำไป100 องค์ทันทีตั้งแต่แรกเริ่ม โดยที่ใจจริงนั้นอยากจะทำหลายร้อยองค์ แต่ว่าสถานการณ์ของโลกยังไม่อำนวย โดยแต่ละเวลาที่ทำบุญทุกครั้งเนี่ย จะมีลูกสาวคนเก่งนี่นะ คนเก่ง อายุ16 ปีเยาวชนอาสาสมัครคนแรกของวัดพระธรรมกายเบลเยียมจะคอยเชียร์ทำสุดๆอยู่เสมอ นี่จ้า ลูกสาวคนเก่ง นี่น้องแอนไพรินวีเลเคนจ้า
สาธุ
เธอใจบุญจังเลยเนอะ ชวนคุณแม่ สั่งสมบุญคุณแม่ก็ชวนเธอเธอก็ชวนคุณแม่ แล้วก็คอยเชียร์สุดๆมีหลายครั้งที่เธอ ออกจากวัดนี่นะจ๊ะก่อนจะไปขึ้นเครื่องเนี่ย เธอกับพี่สาวเธอก็ คอยเชียร์คุณแม่ให้กำลังใจ เกี่ยวกับเรื่องงานทำบุญ พอถึงสนามบินคุณแม่ตัดสินใจโอเค เธอก้มลงกราบที่สนามบินเลย โอ้ นี่แหละจ้ะ น้องแอนไพลินจะเลิกกับการได้ทำบุญใหญ่กับคุณแม่ และอยากไปร่วมงานบุญใหญ่ที่เมืองไทยทุกงาน แต่เนื่องจากโรงเรียนเข้มงวดมากในเรื่องการขาดหรือลา ทำให้บางครั้งก็ต้องอดไปบ้าง เราใกล้ถึง22 เมษายน22 เมษายนที่มามั้ง ก็ทราบข่าวว่าครูไม่อยากจะปิดยอดองค์พระในวันคุ้มครองโลกให้ได้ และได้ยินครูไม่อยากบอกว่าฉันเกิดวันเสาร์ ไม่ใช่เกิดวันเสาร์ ทั้งสองก็ร่วมกันเพิ่มองค์พระจาก100 องค์แรกเป็น200 องค์ โดยก่อนถึงวันหล่อน้องแอนไพลินก็ยังได้มาพักค้างที่วัดเพื่อช่วยเตรียมงาน และก็ลาโรงเรียนในวันงานมาทำหน้าที่พิธีกรด้วย งานนี้โอ้สองแม่ลูกถือเป็นครอบครัวคนหัวใจโต โดยน้องแอนไพลินอยู่ในฐานะครูรบรุ่นเยาว์แห่งเบลเยียม ส่วนคุณแม่นั้นครูรบตัวจริงมาทุกรายการเลย โอ้โหสุดยอดเลย นี่ก็มีนี่ก็ครูรบ อยู่ในรายชื่อเลขลับพิเศษ ผู้มีบุญเวอร์ชั่น2นี่นะจ๊ะ มาถึงองค์ที่ โป้ยเสีย8เท่ากับ2เสีย8 4ตัวก็ โป้ยเสียหรือ8เสีย นี่9 8 8 8 8 9องค์นี้ ผู้มีบุญ เลขลับพิเศษเวอร์ชัน2คือ กัลยาณมิตรบุญรอดเสรีวัฒนวุฒิ โอ้สุดยอดเลย ขอให้รวยจ้า
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย งานบุญไม่มีใให้ มีแต่พรให้สวยๆใครมีลูกหญิงลูกชายให้ว่านอนสอนง่ายอีกด้วยเงินทองให้เต็มห้องเต็มหอ ถ้าไม่พอขอให้ท่านถูกหวยทุกท่านจงมีราศีผ่องใส ให้ทุกจงโยกโศกจงไกล อยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วยเอาขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขกระแสมเปลมปลีนะขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขกระแสมเปลมปลีนะขอให้รวยขอให้รวย
ส่วนขุนรบคนที่สามคือกัลยาณมิตรครองคิดทองปันอายุ50 ปี นี่จ้ะ นี่โอ้ กัลยาณมิตรครองคิดทองปันอายุ50 ปีนี่ สาธุจ้ะ ผู้เทเหล้าเผาบุหรี่พร้อมกับเลิกขายเหล้าในร้านอาหารของตนเองมาตั้งแต่ ยุคแรกเลย ทอดทิ้งรายได้จากร้านอาหารไปจำนวนมหาศาล แต่ก็ไม่ได้หวั่นไหวหรือเสียดายเงินปนบาปนั้น เพราะว่าแม้ จะเอาเงินที่ ได้จากการขายสิ่งมึนเมาเอามาทำบุญนี่นะจ๊ะ ทรัพย์นั้นก็จะเจือวิบัติมันจะให้ มีเหตุให้ ทรัพย์นั้นหายไปเนี่ย แม้ได้มา ปลื้มไม่นานก็หายด้วยเหตุต่างๆ แต่ถ้าหากว่าเป็นสัมมาอาชีวะนี่ ความหายนะจะไม่เกิดขึ้นกับทรัพย์นั้น และใครจะไม่แย่งมาชิงมาจี้มาปล้นมาอะไรไม่ได้เลย นี่นะจ๊ะ ทุกครั้งที่มีบุญใหญ่คุณครองคิดเป็นต้องอยู่แนวหน้า ในฐานะขุนพลกล้าอยู่เสมอ จะได้รับฉายาว่าแม่บุญเหลือแห่งเบลเยียมโอ้ สุดยอดเลย เราไม่มีเพลงแม่บุญเหลือ ขุนรบคนที่สี่คือกลวิทจินตนาน้อยเพ่งอายุ38 ปี นี่โอ้ นี่จ้า สาธุจ้าในทุกๆงานบุญเธอไม่ได้วางแผนก่อนเลยว่าจะทำเท่าไหร่ รู้แต่ว่า ขอให้ใจ alert เถอะ แล้วก็ใจของเธอเมื่อ alert ขึ้นมาฉับพลันก็จะทำตอนนั้นทันทีเลย โอ้อย่างนี้สมบัติเกิดไว นี่นะจ๊ะเวลาสมบัติเกิด จะปุ๊บขึ้นมาเลย แล้วก็ถึงวันงานความปีติก็พุ่งขึ้น แล้วก็ตอบรับเป็นเคารพก่อนวันคุ้มครองโลก1 วัน สาธุ สมบัติจะเกิดขึ้นทันทีแต่ว่า มา alert ไอตอนเขาจะเริ่มงานงี้นะ <laughs> แต่ว่าจะเกิดทันที นี่ถ้าเริ่มมันตั้งแต่ก่อนเขาประกาศนะ ตอนนั้นสมบัติจะเกิดเร็ว อันนี้ก็เกิดขึ้นเร็วแต่ว่ายืดเวลาออกไป อย่างนี้จ้ะ ส่วนคนรบคนที่5และ6คือกัลยาณมิตร วิไลวันวงตะวันนี่ วิไลวันวงตะวัน นี่จ้ะ แล้วกัลยาณมิตรบุญเรือนยิ้มดี นี่ เธอยิ้มดีจริงๆนะ สมกับนามสกุลนะ ผมมีหัวใจยอดกัลยาณมิตรชักชวนคนเข้ามาสู่หมู่คณะอยู่เสมอ นี่เธอก็จะมีบริวารสมบัติ มีพวกพ้องบริวารมีพรรคมีพวก พวกเธอยึดหลักที่ว่าขุนรบผู้ยิ่งใหญ่ต้องสวมหัวใจในการทำหน้าที่ เพราะผู้มีบุญยังเหลืออยู่อีกตั้งมากมายเนี่ย หากปล่อยให้ เขาพลาดโอกาสในการทำบุญ ในแต่ละครั้งคงยอมไม่ได้ แต่ทั้งสองยังทำเองแล้วก็ลุยชวนคนอื่นทำบุญด้วย นี่อย่างเต็มกำลังเลยนี่นะจ๊ะ นี่ก็เป็นเรื่องของขุนรบนะจ๊ะ ซึ่ง มีทั้งหมด4ท่าน นอกจากนี้ก็ยังมี นี่อยู่ใน หัวข้อที่ว่าความเยี่ยมยอดแห่งหัวใจ ในการทำหน้าที่เป็นขุนรบ ของมันเยี่ยม แต่นี่รอดตายได้อย่าง ยอดเยี่ยมเหมือนกัน เพราะสร้างองค์พระประจำตัว นี่จ้ะ เธอไปนี่ชื่อกรมิตรจิราพรประจบจันทร์อายุ33ปี นี่เธอมาพร้อมกับสามีคือมิสเตอร์ นอบอตเพเตอร์ นี่จ้า นี่ ทั้งสองได้สร้างพระรวม4 องค์ โดยในวันงานคุ้มครองโลกตัวเธอและสามีก็ได้ ไปร่วมพิธีที่วัดพระธรรมกายเบลเยียม นี่จ้า พร้อมๆกับเมืองไทยนะจ๊ะ สาธุจ้าซึ่งทั้งสองก็ปลื้มปิติในงานบุญอย่างมาก และก็ได้รับองค์พระธรรมกายสีทองรุ่นปิดเจดีย์เป็นที่ระลึกในวันงานด้วย พอเสร็จจากงานบุญสามีและเธอก็ขับรถออกจากวัดเพื่อมุ่งหน้ากลับบ้าน ซึ่งในเวลาเย็นแม้บนทางด่วน รถก็มักจะติดอยู่บ่อยๆพอพ้นจากสภาพรถติดไปได้ รถของเธอและทุกๆคันต่างก็วิ่งอย่างสุดฤทธิ์เลย เพียงครู่เดียวเหตุการณ์ระทึกขวัญก็เกิดขึ้นคือ รถด้านหน้าจำนวนหลายคันที่ควบมาอย่างเร็วนั้นก็เบรกกันอย่างกระทันหัน โดยที่เธอก็ไม่ทราบว่าอะไรมันเกิดขึ้น ในวินาทีนั้นเองสามีของเธอก็เอามือแตะไหล่เป็นสัญญาณให้เธอเก็บคอ งอเข่าเท้าชิดจิตเข้ากลาง เพื่อป้องกันตนเองจากอันตรายนี่นะจ๊ะ พร้อมกับที่เท้าของเขาก็กระแทกเบรกอย่างแรง ก่อนที่รถจะไปอัดกับปี้กับคันข้างหน้า และแล้วในยามวิกฤตเมื่อไม่รู้ว่าชีวิตจะไปทางไหน บุญก็เปิดช่องให้เธอรอดตาย ในการส่งผลให้รถคันหน้าหักหลบไปจอดนิ่งที่ไหล่ทางด้านซ้าย จนเกิดช่องว่างใหญ่ตรงหน้า ทำให้รถของเธอถลายเข้าไปจอดแทนที่รถคันหน้าได้และไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนเลย โอ้ นึกว่าโดนนะ ปรากฏว่าข้างหน้าเขาหลีกไป นี่ไปเอียดอยู่ข้างหน้า วินาทีนั้นเธอรู้สึกเหมือนทุกอย่างหยุดอยู่กับที่ รู้สึกเหมือนช่องว่างนี้เกิดมาเพื่อเธอ <laughs> ช่องว่าง ให้รอดพ้นจากมรณะภัย ทำให้ไม่ไปพุ่งชนรถคันหน้า และยังไม่ถูกรถคันหลังพุ่งชนท้ายด้วย อย่าลืมมันขับมันกันมาเร็วกันต่อต่อต่อกันมาเลยเนี่ย ปลอดภัยเฉพาะเธอนี่นะ เพราะฉะนั้นเธอและสามีคงถูกอัดก๊อปปี้ไปแล้ว ทั้งสองคนต่างมองดูองค์พระธรรมกายสีทอง ที่เพิ่งได้รับจากที่วัด และต่างก็เชื่อว่าบุญจากการสร้างพระครั้งนี้ ได้คุ้มครองให้แคล้วคลาดจากพยันตรายอย่างแน่นอน แต่คือนอกจากบุญจะเปิดช่องให้รอดตายแล้ว ยังเปิดช่องหัวใจสามีศรัทธาในพระรัตนตรัยมากยิ่งขึ้น เพราะโดยปกติสามียังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องบุญมากนัก แต่เหตุการณ์นี้ทำให้ เขาทึ่งและก็เชื่ออย่างสนิทใจ แต่ละสามีก็รอดตายโดยไม่มีแผลอะไรเลย ไม่จำเป็นจะต้องมีไข้ให้ใครไปเยี่ยมจึงถือว่ารอดตายได้อย่างยอดเยี่ยม และเป็นแรงบันดาลใจให้ทั้งสองตัดสินใจเดินทางมาวัดพระธรรมกายประเทศไทย เพื่อร่วมงานบุญวิสาขบูชาที่จะถึงนี้ด้วย โอ้สาธุจ้านี่ โอ้ นี่คือโลกพระธรรมวัดพระธรรมกายเบลเยียมที่ทุ่มสุดฤทธิ์ปิดเจดีย์กันจ้านี่ โอ้ สาธุจ้า สุดยอดเลยเบลเยียมเลยนะจ๊ะ วันนี้ใครมาทำบุญ กองทุนการศึกษาภาษาบาลีนักธรรมบ้างจ๊ะ สาธุ อย่าขาดเลยนะจ๊ะแม้แต่เพียงบุญเดียวนี่นะ อย่าขาดเลย เดี๋ยวเรามาทบทวนบุญกันเลยจ้า
เคยถามกันบ้างไหมทำไมเราต้องมาอยู่กันพร้อมหน้ากันตรงนี้ ต่างคนก็ต่างกันอยู่กันคนละที่แล้วมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร เคยถามกันบ้างไหมทำไมเราต้องทำนี่บุญชี้นำเราใช่ไหม และนี่คือคำตอบที่ควรภูมิใจเราคือนักสร้างบารมี เรามาด้วยกันเราจะทำด้วยกันเราจะไปด้วยกันใช่ไหม บุญมาเท่าไรจะสร้างให้สุดใจ บุญส่งถึงร่างกายสุขแห่งธรรม หากเราต้องก้าวไปบนทางอันกว้างไกลติดตามแล้วไปพร้อมกัน ก่อนจะถึงวันนั้นขอเราจงมุ่งมั่นบุญนี้บุญนี้ต้องรวมใจ เรามาด้วยกันเราจะทำด้วยกันเราจะไป ด้วยกันใช่ไหม บุญมาเท่าไรจะสร้างให้สุดใจ บุญส่งถึงร่างกายสุขแห่งธรรม
ภูมิใจ ภูมิใจ เราคือนักสร้างบารมี ภูมิใจ ภูมิใจ ภูมิ ใจกับบุญนี้
เรามาด้วยกันเราจะทำด้วยกันเราจะไปด้วยกันใช่ไหม บุญมาเท่าไรจะสร้างให้สุดใจ บุญส่งถึงกลางกายสุดเรามาด้วยกันเราจะทำด้วยกันเราจะไปด้วยกันใช่ไหม บุญมาเท่าไรจะสร้างให้สุดใจ บุญส่งถึงกลางกายสุดแห่งธรรม บุญส่งถึงกลางกายสุดแห่งธรรม บุญส่งถึงกลางกายสุดแห่งธรรม